สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นไซมันค่ะ ไปเขาเอิ้นแล้ว เดี๋ยวกินของม่วงสุกมีแห้งอยู่ดอกเนาะ <laughs> บรรยากาศหน้างานทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มลุยแล้ว หลังจากบ่ได้อัปเดตสถานการณ์โดนแล้วนะคะ เพราะว่ามีแต่งานแมคโครมันก็เลยบ่ค่อยได้รีวิว แต่ว่ามื้อวานนี่เฒ่าแก่บอกว่า เอารถมาแล่นดินเด้อว่าซั่น รถเพิ่นก็บ่ได้รับหลายนะคะ เพราะว่า รถตักคันเดียว เถ้าแก่บอกว่าเอารถ5คันตอนนี้ก็ครบแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มา สายงานของตีเล็กก็3ขุนพลนะคะ ยอดขุนทรัพย์ ขุนทอง ยอดอัศวิน ตอนนี้กำลังเที่ยวแรกกำลังลองทาง พลขับของวุ้นก็หนุ่มแดน อันนี้ก็จะเป็นเที่ยวแรกนะคะ เทปากบอ น่าจะวิ่งรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะวิ่ง2คันถ้าไม่วิ่งรอบก็น่าจะหลบกันได้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปเอารถมาอีก1คัน แต่ว่าตอนนี้ให้ลองทางก่อน 2ขุนพลแม่มันติดทางนี้ควันจุกตูดออกมาแล้ว โอ้ลั่นบ่อเทนอไป รอดไม่รอด ดับ ออกตัวมาแล้ว พอรอดว่ะเที่ยวแรกยังขึ้นบ่อไม่ได้ เอาไหม บรรยากาศเที่ยวแรก ลั่นลั่นเลย เอา รอดไม่รอด เอา โอ้ แก้วหูแตก บ่รอด ส่วนฝั่งนี้ น่าจะ ป๋าตะวัน กับท่านเปา ทอยดินอยู่ฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ยังขึ้นไม่ได้ ต้องให้รถไถทำทางก่อน ขึ้นได้แล้ว ไป เที่ยวแรกเจ้ายอดขุนทรัพย์ไปแล้ว ติดอีกแล้ว ตีเล็กกำกับการแสดง ไป โอ้ โหดแท้ คือเป็นจังซั่น